สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Battle Master นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Battle Master นี้เป็นเกมของเครื่องซุปเปอร์นะครับ แต่ผมได้ลงในมือถือนะ แล้วถ้าใครอยากเล่นยังไงก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็ พิมพ์คำว่า Takoda แล้วหาคำว่า Takoda ทีข้างในมันจะมีคลิปข้างในคลิปข้างในให้ดูนะครับ แล้วใครอยากช่วยผมยังไงก็ ลองอ่านดู ใต้คลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะ ไปกันเลย ต่อไปก็เป็นตัวด้านซ้ายสุดนะครับ ใช้ท่าไงนะ หาก่อนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเหมือน อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ผมลืมละ ไอตัวจับทุ่มอ่ะ ซันกีฟ อ๋อ นี่ ปั่นเจ็ตแล้วก็กดต่อยนะครับ เวลาหมดนะครับ ตัวนี้เล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะ ท่าอะไรก็ไม่มีนะครับ มีน้อย แต่ถ้าจับน่าจะมีอยู่อะ ลองจับดูนะครับ ไล่จับก่อน อ๋อ ถ้าจับอย่างนี้ไม่ได้ก็ น่าจะเป็นท่าแหละ เพราะผมเคยเห็นไง สงสัยเราจะต้องใช้เตะอย่างเดียว เข้ามา เข้ามา ตัวใครใหญ่ ทำเป็นกลัวหรอก นี่ เขาว่ากันว่าอย่างนั้น ต่อไป เจวัน โอ้โห ใช้ก้าอากาศได้ด้วย ยกแรกเป็นของเรานะครับ โดนท่านี้เข้าไป Body ดัดซีหมาดัดซีหมา ทำไมอ่ะ โอ้โห เตะอ่ะเตะอ่ะ เตะอ่ะ อือหือ เอาดิ เอาดิ ขึ้นไปอยู่ข้างบนล่ะ ขึ้นไปอยู่ข้างบนล่ะ ขึ้นไปอยู่ข้างบน อ๋อ ผมก็ลืมไปนึกว่าใช้ได้แค่4ปุ่มนะ ลืมครับ โทษทีครับ ข้าไม่มีอะไรเลย drop kick นั่นกระโดด drop kick ละกัน เอามาดิมาดิกระโดดมาดิ คือทำไมผม คาดเดาว่ามันน่าจะเป็นตัวแบบมวยปั้มอ่ะเพราะว่าท่าที่ออกแบบมาเนี่ย มันเหมือนซันกีบอะตัวใหญ่แล้วก็ โอ้ย โอ้ย ยกสามตัดสินครับ โอ้โห โอ้ยไม่กระโดดเดินหน้า ยกแรกเป็นของเรานะครับ อือหือ โอ้โห ยก3ตัดสินนะครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ รอดตายนะครับ เจอกับโจรสลัดนะครับ อือหือ แค่2หมัดโดนเข้าไปนี่ก็ครึ่งหลอดแล้ว เออ พอ dropkick นี่ ไม่ กระโดดไปแล้วมัน เตะไม่ถึงพื้นนะ เวลาศัตรูนั่งนะครับ เลยต้องเตะกลางนะ เราดูแล้วก็ คิด ว่าเฮ้ยมันถึงไหมมันไม่ถึงมั้งอะไรอย่างนี้ เราจะต้องคิดนะครับ ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ คือแบบยังไงอ่ะ คือไหวพริบอ่ะ นั่นไงกระโดดปุ๊บ เอาเลยไอ้นี่ <laughs> เออ ยกหนึ่งเป็นของเรานะครับ มาดิ มาดิ มาดิครับ โดนโฮ เฮ้ย อะไร อ๋อ วิ่งไปแล้วก็กดเตะเหรอ หน้าหน้าเหรอ โอ้โห คือมันถ้าวิ่งมาเหรอ คือแบบยังไงอ่ะ มันเหมือนตัวลอยไปข้างหน้ามากกว่า อย่างนี้ไม่ดีนะ อย่างนี้ไม่ดี อย่างนี้ไม่ดี โอ้ย มึนมึน เพิ่งจะเคยมึนนะครับ แพ้เลย ยกสองมา แต่กลางน่าจะดีสุดนะครับ มายกสุดท้าย โอ้ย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  ครึ่งหลอดมึนเลย โอ้แล้วเราก็ชนะ ต่อไปต่อไป โอ้โถ พลาดไปอันหนึ่งนะ อุตส่าห์ตั้งใจเตะนะ เนี่ยเห็นป่ะคือเขามีแสงด้วยนะแต่ผมว่าปล่อยไม่เป็นนะ เป็นท่าเดียว นี่เป็นไงเป็นไง โอ้ ท่าเนี้ยโดนหลายฮิตเลยนะ แต่ ผมไม่ค่อยได้ใช้ไงเพราะว่ามันใช้ลำบากอะท่า นี่เดินเข้ามาดิเดินเข้ามา perfect ต่อไปน่าจะเป็นหัวหน้าแล้วนะ จริงด้วย ขึ้นไปที่ดวงจันทร์ อือหือ โอ้ อือหือ จบคิก ยกสองเป็นของเรานะครับ ต่อไปยกสามตัดสิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนไปสองดอก โอ้ย เออ เฮ้ย เอา เออ นึกว่าจะแพ้นะครับ โอเค ดูฉากจบกัน อ๋อ ผมเหมือนเทพีเสรีภาพนะครับ เลยปั้นรูปปั้นอีกตัวหนึ่งนะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน